หลังจากการย้อมสีผมที่บ้าน และคุณดูแลเส้นผมของคุณอย่างไร ผมที่แห้งเสีย ผมที่ขาดร่วง ผมที่ขาดการดูแล อยากจะไปสถานความงาม แต่ก็หวาดกลัวราคาที่แสนแพงใช่ไหม จะทำเองก็ยุ่งยากและต้องใช้เวลามาก แต่ตอนนี้เรามี SD HairPack ผมนุ่มสลวยง่ายๆด้วยตัวคุณเอง เหมือนทำที่สถานเสริมความงาม ด้วยราคาที่แสนถูกจนคุณต้องตกใจ
สูตรเฉพาะคลินิกผมประเทศเกาหลี SD Hair Pack หมวกอบไอน้ำผม
สูตรเฉพาะที่ไม่เหมือนใคร ไม่สามารถลอกเลียนแบบ ลืมแบบเก่าไปได้เลย เปรียบเทียบแล้วคุณจะหลงรัก แบรนด์ผมมืออาชีพที่ประเทศเกาหลี ผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากที่สุด เซเว่น Days Steam HairPack Premium Edition SD HairPack หมวกอบไอน้ำผม สูตรเดียวกับร้าน วี วี ไอ พี ร้านทำผมชื่อดังย่านชองดำดงประเทศเกาหลี ความงามของผม ผลิตภัณฑ์ที่เห็นผลจริง ถูกนำมาใช้มากในร้านทำผมประเทศเกาหลี ได้รับการรับรองอย่างเป็นทางการของสมาคมประเทศเกาหลี ทำความสะอาดเส้นผม ดูแลเส้นผม นำมาใช้เพื่อดูแลเส้นผม เปรียบเทียบแล้วคุณจะหลงรัก ตั้งแต่หนังศีรษะถึงเส้นผม ดูแลรักษาจากคลินิกอย่างแท้จริง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซตขายหมดในเวลาอันสั้น ยอดขายที่ประสบความสำเร็จทั้งอเมริกาและญี่ปุ่นหลายประเทศต่างยอมรับในผลิตภัณฑ์ SD HairPack หมวกอบไอน้ำผม
วิวัฒนาการที่น่าทึ่งแคปซูลสีทองที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เพิ่มความชุ่มชื้นทำให้เส้นผมนุ่มลื่นและมีน้ำหนักให้เพิ่มขึ้น ให้มากยิ่งกว่า ให้ถึง สิบ ชิ้น ผมกลับมาสวยอีกครั้ง SD Hair เซเว่น Steam Hair Pack เมื่อผู้ใช้ได้ลองใช้ ได้เห็นผลที่น่าพอใจและสั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง จนถึงขนาดสินค้าขาดตลาด ปฏิวัติเทคโนโลยีผมจากคลินิกและร้านทำผมชื่อดัง ไม่ได้เป็นเพียงการรักษาเท่านั้นล้วนแต่เป็นความลับของดาราซุปเปอร์สตาร์สูตรเดียวกับร้าน วี วี ไอ พี ร้านทำผมชื่อดังย่านชองดำดงประเทศเกาหลี SD Hair Steam Hair Pack Premium Edition สิบ เท่าที่เพิ่มขึ้นได้รับการจดสิทธิบัตรขนาด สามสิบ กรัมบรรจุความเข้มข้นในซอง สารต้านอนุมูลอิสระที่เพิ่มขึ้น สิบ เท่า ให้ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น สิบ เท่า บำรุงตั้งแต่หนังศีรษะจนถึงเส้นผมบำรุงเพื่อให้เข้าถึงเส้นผมถึงภายใน เข้าไปบำรุงผม และซ่อมแซมส่วนที่เสียได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความพิเศษในการปล่อยความอุ่นในตัว และความอุ่นจะช่วยเปิดเก็บผม เพียงแค่ใช้ครั้งแรกรู้สึกได้เลยว่าผมนุ่มลื่นขึ้นอย่างชัดเจน หมวกมาพร้อมกับเซรั่มบำรุงผมในตัว
สามารถสั่งซื้อได้ตลอดเวลา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมง ผมสวยทำเองได้ที่บ้านในราคาแสนถูก ใช้เพียงครั้งเดียวทำให้ผมของคุณนุ่มเนียนและมีสุขภาพดี หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงผมจะเงางามมีน้ำหนัก นุ่มสลวยและจัดทรงง่าย เมื่อใช้ครั้งแรกจะเห็นถึงความแตกต่าง ช่วยฟื้นฟูผมแห้งเสีย เมื่อใช้ครั้งแรกช่วยผมของคุณนุ่มลื่นและมีสุขภาพดี SD Hair เซเว่น Steam Hair Pack Premium Edition สารต้านอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น สิบ เท่า
Botanic Cuticle Plus สิบ Phyto Oligo ให้ความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น สิบ เท่า SD Hair เซเว่น Steam HairPack Premium Edition หมวกคลุมผมอบไอน้ำสำหรับมาร์กผมในขั้นตอนเดียว ขณะใช้งานจะรู้สึกได้ถึงอุณหภูมิบริเวณศีรษะสูงขึ้นเล็กน้อย ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่ได้รับการวิจัยว่าจะทำให้เส้นผมเปิดรับการบำรุงได้ดีที่สุด และไม่ทำให้โปรตีนในเส้นผมเสียสภาพ หมวกคลุมผมอบไอน้ำมีมาร์กผมสูตรเข้มข้นขนาด สามสิบ กรัมที่รวมเอาสารอาหารจากธรรมชาติเพื่อช่วยในการบำรุงเส้นผม ช่วยให้ผมของคุณนุ่มเนียนและมีสุขภาพดี พร้อมซ่อมแซมผมเสียจากการทำสีบ่อย ดัดผม ใช้งานง่ายไม่ต้องยุ่งยาก เพียงแค่ใช้เวลา ห้าถึงสิบห้า นาทีหลังการบำรุง ผมจะเงางามมีน้ำหนักนุ่มสลวยและจัดทรงง่ายยาวนานถึง เจ็ด วัน เคล็ดลับของดาราเกาหลี ช่วยดูแลเรื่องผมให้กับผู้มีชื่อเสียง ผมตรง ผมสั้น ผมหยิก จะดัดยืด ไฮไลท์ ทำสีผมแค่ไหน สภาพผมก็กลับมาเงางามได้เหมือนเดิมปรับสภาพผมให้กลับมานุ่มสลวยตามธรรมชาติ ผมสวยเป็นธรรมชาติจริงเหรอ เคล็ดลับผมสวย
สำหรับร้าน วี วี ไอ พี
ใคร ๆ ก็ใช้กัน เห็นผลจริง ช่วยบำรุงเส้นผมอย่างล้ำลึก
บางทีเธอต้องไปที่ร้านทำผมทุกครั้งเพื่อทำผม ความลับของดาราซุปเปอร์สตาร์มาตรฐานเดียวกับคลินิกผม วัตถุดิบที่ดีในการรักษาความร้อน ช่วยบำรุงอย่างล้ำลึกเข้าไปในเส้นผม คุณต้องคอยบำรุงและใช้เครื่องอบไอน้ำแบบนี้อยู่หรือไม่ เพียงแค่ใช้ SD Hair Pack หมวกอบไอน้ำผม SD Hair Pack หมวกอบไอน้ำผมมาตรฐานเดียวกับคลินิกผม เมื่อลองเปรียบเทียบการเข้าร้านทำผมเพื่ออบไอน้ำกับการใช้ SD Hair Pack หมวกอบไอน้ำผมทำเองที่บ้าน SD Hair Pack หมวกอบไอน้ำผมหนึ่งซองปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท แต่เราให้คุณไปเลย สิบ ซอง รวมมูลค่า สองพันห้าร้อย บาท โปรโมชั่นพิเศษเฉพาะ TVmarket จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศ